สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวในของกิจกรรมในการแจกรถครับ A ฟรีนะฮะก็คือจะเป็นคันนี้ Nether Water Abyss นะครับ ส่วนของภารกิจในการทำเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาบอกเรามาดูในของกิจกรรมในการแจกกล่องสุ่ม T6 แบบถาวรกันเลยนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในของกิจกรรมนี้นะฮะเรียกว่ากิจกรรมในการ แจก T ฟรี อย่างแรกภารกิจของมันก็คือให้เราทำการล็อกอินทุกวันรับไปเลย1อันนะครับ ส่วนภารกิจอันที่2หลายๆคนก็จะไม่รู้ครับพี่ครับมันทำยังไงอันนี้ภารกิจอันนี้ก็คือใช้โครโขงนั่นเองให้เราเข้ามาตรงที่แช็คโลกนะครับ แล้วก็ให้เราทำการพิมพ์อะไรก็ได้นะครับจุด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 ฮ่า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 อะไรเงี้ยส่งเข้าไปปรึกเรียบร้อยครับ ส่งในแชทโลกเป็นที่เรียบร้อย แล้วภารกิจของมันก็จะสำเร็จเห็นไหมเห็นปะนี่แหละครับภารกิจอันที่2นะครับ เราก็จะได้ลูกโป่งมาแล้ว อันนี้นะครับ อันแรกถ้าใครที่ไม่ล็อกอินในของช่วง 26-27 เนี่ยออนไลน์ 10 นาทีเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะ วันต่อหรือว่าอันที่ 2 ก็คือให้เราล็อกอินช่วงวันที่ 9 สิงหาคมถึงวันที่ 10 นะครับ 2 วันนี้ ล็อกอิน 10 นาทีรับไปเลยนะ แล้วเราก็สามารถทำการแลกในของตัวกล่องในการสุ่มรถขับทีนะครับ อันนี้สุ่มนะฮะโอกาสที่เราจะได้รถขับทีมีไหมมีนะครับ และถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์เหรอ 0.0001% เท่านั้น แต่ปีที่แล้วมีคนได้นะแต่ไม่รู้ว่าปีนี้ใครจะได้นะครับ ก็หวังว่า อย่าต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่ได้ ก็ให้เราทำการแลกเข้าไป1คนแลกได้สูงสุด2กล่องนะครับ หรือว่าก็คือ1คนมีแค่2กล่องเท่านั้นนะกิจกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเรามาดูในของตัวรถ ฟรีคันนี้กันเลยดีกว่า ให้เรามาตรงที่กดรับนะฮะแล้วมันก็จะมีภารกิจเนาะภารกิจล็อกอินรายสัปดาห์นะฮะเล่นแมตช์หมดอันดับก็คือ6เกมให้เข้าเส้นชัยอะไรอย่างนี้ แล้วก็แข่งขัน3เกมทุก วันเป็นระยะเวลา3วันนะครับต่อสัปดาห์นะฮะ ส่วนของภารกิจพิเศษก็จะเป็นการล็อกอิน2วันตั้งแต่วันที่11ถึง17เนาะแล้วก็ล็อกอิน2วันตั้งแต่วันที่18ถึง24สิงหาล็อกอินวันที่2ตั้งแต่วันที่25ถึง31สิงหาแล้วก็ล็อกอิน2วันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7กันยาก็จะเป็นภารกิจนี้ ถ้าเราไม่ได้ทำกิจกรรมในการเอารถคันนี้ในช่วงกิจกรรมนี้ ก็ต้องไปสุ่มในเวิร์กช็อปก็คือมันจะเอาให้เราไปสุ่มในเวิร์กช็อปเนี่ยก็ น่าจะวันที่9กันยานะครับ แล้วเราก็ทำการสุ่มเข้าไปได้เลยนะครับปื๊ดได้มาแล้วแบบเช่านะฮะ หลายๆคนก็ถามว่า คิดว่าจะได้ไปถาวรแล้วทำไมมันได้แบบเช่าอ่ะโอ้โห เกมมันโกงเราหรือเปล่าแล้วทำไมเรามันไม่ได้แบบถาวรน่ะคือนี้ การที่เราจะได้แบบถาวรเนี่ยมันบอกอยู่แล้วนะครับก็คือรางวัล ไม่ได้ซ้ำนะครับ เล่นครบ9ครั้งเพื่อรับรถ A ถาวรมันมีอยู่ข้างล่าง ก็คือให้เราสุ่มแบบเนี้ยให้ครบ9ครั้งก่อนเราถึงจะได้รถ ครับ A คันนี้ถาวรถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะได้แค่เช่าเท่านั้นนะครับ ง่ายๆมารีวิวในของรถ Nether Water Abyss กันเลยดีกว่ามาดูความสามารถกันเลยเมื่อตามหลังอันดับหนึ่งความเร็วสูงสุดพื้นฐานจะเพิ่มขึ้นเป็น7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเพิ่มในM Tank นะฮะอัตโนมัติ 4% ต่อวินาทีเอฟเฟกจะหายไปหลังจากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเป็นระยะเวลา2วิก็ถือว่า skill ไม่ดีครับ การปรับแต่งนะครับตัวเครื่องอัพไปทางด้านขวาสุดนะครับส่วนล้อซ้ายสุดนะครับเชื้อเพลิงซ้ายสุด เทอร์โบก็สายกลางนะครับ M Tank สายเดียวเอาใหม่รอบนึงนะครับตัวเครื่องสายขวาสุดนะครับล้อซ้ายสุดเชื้อเพลิงซ้ายสุดเทอร์โบสายกลาง M Tank สายเดียวเดี๋ยวเราไปทำการ test กันเลยดีกว่าว่าแรงไหมด้วยความเร็วตามปกติอยู่ที่ 208.1 โอ้ยโคตรแรง ตามด้วยของ CW นะครับอยู่ที่ 288.4 นะครับไม่แรงครับไม่แรง WCW นะครับอยู่ที่ 292.8 ไม่แรงครับไม่แรง แล้วตามด้วยของ CWW อยู่ที่ 310.3 พอใช้ได้ครับเฉยๆอะฮะ WCWW ความเร็วสูงสุดที่ตัวรถทำได้อยู่ที่ 314.7 ครับ ก็พอใช้ได้ครับไม่แรงครับ ลุยกันเลย หลังจากที่เรา test มาแล้วนะ คือถ้า test แบบไม่มี skill เนี่ยรถมันจะไม่แรงครับแต่อันนี้คือเรามาเล่น ถ้าเราเล่นเนี่ย skill ของมันก็คือถ้าเราตามหลังเขาเนี่ย มันจะเพิ่มความแรงมาเป็น7นะครับ7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เรามันเก่งไงทุกคน เรามันเก่งถ้าเราอยู่ที่หนึ่งเนี่ย ง่ายๆคือ รถมัน เปล่าๆเลยไม่มี skill ให้เราใช้เลยนะฮะ เห็นปะ เพราะงั้นเนี่ยรถคันนี้เนี่ย ผมก็เลยบอกว่า skill มันไม่ดีนะ แต่ถามว่าสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งเนี่ยดีไหมหรอถ้าเราตามหลังเขาเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมตาหน้าเดี๋ยวผมเล่นให้ดู แบบเราตามนะว่า skill มันจะขึ้นขนาดไหนอันนี้ให้ดูแบบ ถ้าเราอยู่อันดับหนึ่งเนี่ย เล่นรถเปล่าๆเลยไม่มี skill เลย นี่รถเปล่าๆเลยฮะ บีเรียมบูนมา โอ้ยเล่นได้ดีอยู่นะ ลืมปลื้ดเลยนะ เริ่มปลื้ดเลยนะ ปื๊ดเข้าให้ปื๊ดเข้าให้ปื๊ดเข้าให้ W C W W เล่นได้ลื่นมากครับ สวยอยู่นะในโตเนี่ยกราฟิกเนี่ยสวยอยู่นะ เห็นไหมดีไม่ดีก็ฝีมือเท่านั้นลองปล่อยให้เขาไปก่อนนะครับเพื่อลอง test skill ตามหลังนะ เพราะว่าถ้า skill ตามหลังเนี่ย มันจะดีนะครับ ก็คือถ้าเราตามหลังเขาเนี่ยมันจะเพิ่ม M tank มาให้เราเห็นไหมตามที่มันบอกเลยนะฮะแล้วก็เพิ่มความแรงมาให้ด้วย ทำให้เราเก็บในโตง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้รถเราแรงขึ้น นี่เห็นไหมวันนี้มันเพิ่มแทงมาให้เราอ่ะ นี่ครับข้อดีของ skill ตามหลังฮะ แต่เราต้องตามหลังจริงๆนะ โอ้โหเราสาตามหลังนะเนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ในอันดับ2แล้วนะฮะ นี่เราต้องตามนะ skill มันถึงจะโผล่นะฮะ ไม่งั้นรถเราไม่ล้าง แต่เรามันเก่งเกินนะครับทุกคน นี่ เห็นไหม ถ้าเราอยู่อันดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยนี่ไม่ได้ความแรงแล้วครับ ความแรงรถหายไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราเก็บในโตง่ายๆแล้วนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราเล่นยากนั่นเองเล่นยากขึ้นเลยนะ เพราะว่าเก็บในโตยาก นะคันนี้คือถ้า skill มันไม่โผล่ หรือว่า skill มันไม่ขึ้นในการเพิ่มมันแทงให้เราแล้วก็ ไม่เพิ่มความแรงมาให้เราเนี่ยคันนี้จะเก็บในโตยากอยู่นะ ไม่เต็มครับ นี่เลยครับ อาการก็ประมาณนี้ นี่เจอ T7 ด้วยนะเดี๋ยวเรามาตบ T7 ให้ทุกคนดูว่าจะตบได้หรือเปล่านะฮะ มาเหวี่ยงกับ T7 ดูนะว่าเราจะเหวี่ยงได้ไหม ว่า สมกับราคาจริงหรือเปล่า T7 ตามมาแล้วตามมาแล้วเราอยู่อันดับหนึ่งนะฮะ ตอนนี้อันดับหนึ่งไม่มี skill อะไรเลยนะฮะโอ้ยให้มันแซงไปก่อน ถือว่าเป็นการต่อให้ เป็นการต่อให้เพื่อที่เราจะได้ใช้ skill รถ เราอยู่ที่หนึ่งเราไม่ได้ใช้ skill รถไง นี่ โอ้โห ดูว่าเราจะเหวี่ยงกับ T7 ไหวไหม สุดยอดรถไหลอ่ะ รถคันนี้ไหลง่ายนะ ไหลง่ายมากแล้วก็ทำให้เน็ตติดยากด้วยนะ ตามมาตามมา ตามมาแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห มาเราจะแซงได้ไหม เราจะแซงได้ไหมเรียบร้อยครับมันรีครับหวานเจี๊ยบเลยฮะตอนนี้เราแซงอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ รถคันนี้ทำเทคนิคติดยากฮะ อัตราเร่งงั้นๆนะฮะอัตราเร่งไม่แรงครับอัตราเร่งไม่แรง กลางๆอัตราเร่งอะระยะในตัวก็กลางๆครับส่วน mini boost สั้นฮะ มาครับตอนนี้รถเพียวแล้วนะ ไม่มี skill ให้ใช้เลยนะฮะใช้แต่ skill สัตว์เลี้ยงแล้ว ข้อเสียของมันก็คือ skill ไม่ดีแบบนี้นี่เองนะ มันไม่ น่าเล่นนะครับ skill มันไม่ดี นี่ แต่T7ก็เอาไม่ลงครับรถฟรีเรามันก็แรง T7ยังต้องไงเงิดเลยของรถคันนี้เท่าที่ผมเล่นมาจากความรู้สึกของผมเลยละกันเนาะ skill ถามว่าดีไหมไม่ดีครับตัดทิ้งเลย skill โคตรกากนะฮะ skill แบบนี้เขาไม่นิยมเล่นกัน แล้วถามว่าระยะในตัวหรอกกลางๆครับ mini boost ก็ไม่ยาวครับมันเป็นรถสำหรับสายการใช้ nitro หรือไม่ก็สายตามนั่นแหละ ก็คือ boost มันก็แบบพอได้นะ อัตราเร่งก็กลางๆครับไม่ได้แรงอะไรแล้วก็พอได้อัตราเร่งอ่ะพอได้ครับ ส่วน การดิสอะไรเนี่ยรู้สึกว่า ติดเทคนิคค่อนข้างยากอยู่นิดนึงนะ ไม่รู้หรือเปล่านะฮะแต่ของผมอ่ะผมรู้สึกว่าติดเทคนิคค่อนข้างยากแล้วก็รถมันไหลง่ายนะครับ การเก็บ nitro คือถ้าเราอยู่ในอันดับหนึ่งเนี่ยเก็บ nitro ค่อนข้างยากเลยถ้าเราไม่มีสัตว์เลี้ยงช่วยในการเก็บ nitro ให้เราอะแต่ถ้าเราตามหลังเนี่ยก็ถือว่าเก็บง่ายเพราะว่า skill ของมันจะทำให้เราเก็บ nitro ง่ายนะครับแล้วก็มันจะเพิ่มความแรงให้เราด้วย ถ้าเราอยู่อันดับหนึ่งก็คือเหมือน รถเปล่าๆอ่ะไม่มีอะไรเลยนะครับว่างเปล่าเลย และสำหรับผมคันนี้ถามว่าโอเคไหมก็ เรียกว่า ไม่ดีอะครับ รถกากนะฮะ สำหรับผมคือรถกากนะ แค่นั้นแหละ แล้วทุกคนคิดว่าดีไม่ดีก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะที่ทุกคนลองเล่นแล้วจากความรู้สึกของทุกคนอ่ะผมว่าดีนะครับหรือผมว่าพอใช้ได้ครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยแต่สำหรับผมนะ สำหรับช่อง VOG-su เนี่ยรถกากครับผมแค่นั้นแหละนะฮะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้เราก็มารีวิวคันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็มีกิจกรรมในการแจก T6 ด้วยถ้าเราสุ่มก็หวังว่าจะได้นะครับมีโอกาสได้ 0.001% นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe บ๊ายบาย